สวัสดีครับทุกท่านยามค่ำครับมาส่งทุกท่านเข้านอนคืนนี้ขอให้เพื่อนๆจาก Facebook ตลอดจน ผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube นะครับมีความสุขยามค่ำกับครอบครัวที่บ้าน ส่วนท่านใดนะครับกำลังเดินทางออกต่างจังหวัดหรือกำลังเดินทางกลับจากต่างจังหวัดเข้ากรุงเทพมหานครนะครับ ขอให้ทุกท่านเดินทางถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพทุกท่านนะครับค่ำนี้ผมจะพาทุกท่านมาชมพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับ องค์นี้จะเป็นเนื้อก้นครกแก่ปูนเปลือกหอยสุกนะครับเราก็จะมาดูสภาพความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระกันแบบคร่าวๆนะครับ ต่างคนต่างมุมมองต่างความคิด อยากให้ผู้ติดตามและผู้เยี่ยมชมทางช่องทาง YouTube นะครับ คิดวิเคราะห์และแยกแยะตามนะครับ ผมออกมาให้แนวทางเกี่ยวกับสภาพความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระนะครับ ให้องค์พระเป็นองค์ตัดสินนะครับ เช่นเดียวกันนะครับทุกคลิปนะครับที่ผมทำคอนเทนต์ลงช่องทาง YouTube นะครับ ผมไม่มีสคริปต์นะครับ เราจะสังเกตเห็นนะครับสภาพพื้นผิวพระด้านหน้านี่ก็จะเปิดออกนะครับเม็ดมวลสารนะครับโรยตัวเม็ดเคืองๆกระจายกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระด้านหน้าเลยนะครับ ส่วนคราบยางรักนี่ยังพอหลงเหลือให้เห็นตามขอบตามในหลืบอยู่ในร่องเลยนะครับส่วนพิมพ์ทรงองค์พระนี่คมสันใหญ่ชัดเจนนะครับเราจะสังเกตเห็นนะครับตะแคงดูนี่เส้นซุ้มครอบแก้วนี่จะอวบใหญ่อ่อนช้อยสวยงามนะครับพิมพ์ทรงองค์พระนี่ก็จะลึกนะครับเราจะสังเกตเห็นคราบยางรัก เกาะติดตามด้านข้างขององค์พระนะครับเม็ดมวลสารนี่โรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวนะครับสันนิษฐานองค์นี้น่าจะเป็นเนื้อก้นครกนะครับสังเกตเห็นร่องรอยการยุบตัวบนพื้นผิวพระด้านข้างนะครับรอยแตกรอยแยกนะครับคราบยางรักนี่ฝังตัวแน่นอยู่ในหลืบอยู่ในร่องอยู่ในหลุมด้านข้างเลยนะครับ ส่วนด้านหลังนี่เช่นเดียวกันนะครับ พื้นผิวพระนี่ก็จะเปิดออกนะครับเราจะสังเกตเห็นคราบยางรักนะครับ ฝังตัวบางๆกระจายกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระเลยนะครับส่วนเนื้อหานี่ก็จะแกร่งแก่ปูนเปลือกหอยสุกนะครับสังเกตเห็นเม็ดมวลสารนะครับด้านหลังนี่เม็ดเคืองๆนี่โรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิว พื้นผิวพระนี่ก็จะยู่ จะยับจะย่นเป็นหลุมเป็นบ่อนะครับด้านข้างนี่ก็เช่นเดียวกันนะครับ สังเกตเห็นนะครับร่องรอยการยุบตัวบนพื้นผิวพระนะครับคราบยางรักนี่ฝังตัวแน่นอยู่ในหลืบอยู่ในร่องอยู่ในหลุมเลยนะครับ ด้านบนนี่ก็เช่นเดียวกันนะครับสังเกตเห็นนะครับเม็ดมวลสารเคืองๆเลยนะครับรอยแตกรอยแยกนะครับ ด้านข้างตะแคงดูนะครับ พิมพ์ทรงองค์พระนี่คมสันเด่นชัดเจนนะครับ ด้านล่างก็เช่นเดียวกันนะครับรอยแตกรอยแยกนะครับ เม็ดมวลสารโรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวนะครับ ด้านหน้า เราก็ จะมาดูสภาพ ความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระกันแบบคร่าวๆนะครับ เราจะสังเกตเห็นนะครับ สภาพพื้นผิวพระนี่เปิดออกนะครับเจ้าของเก่าล้างเอาคราบยางลักออกนะครับสังเกตเห็นเม็ดมวลสารนะครับ เม็ดเคืองๆนี่โรยตัวกระแจกกระจายทั่วพื้นผิวนะครับ ส่วนเนื้อหานี่ก็จะแกร่งเลยนะครับแก่ปูนเปลือกหอยสุกนะครับสันนิษฐานองค์นี้น่าจะเป็นยุคปลายนะครับ ผมไล่เก็บรายละเอียดเพื่อเป็นแนวทางนะครับสังเกตเห็นมวลสารนะครับพื้นผิวพระนี่ก็จะยู่ จะยับจะย่นนะครับ ไล่เก็บรายละเอียดแบบช้าๆนะครับ ทางช่องเบญจวรรณเรานี้ต้องกราบขอบพระคุณนะครับ มีผู้ใหญ่หลายๆท่านนะครับ โทรเข้ามาให้แนวทางนะครับให้ผมลงกล้องแบบช้าๆนะครับเพื่อเป็นแนวทางนะครับ ผมพยายามปรับเปลี่ยนนะครับ พยายามให้แนวทางให้มากที่สุดนะครับต้องกราบขอบพระคุณนะครับ ผู้ใหญ่หลายๆท่านที่โทรเข้ามานะครับ สังเกตเห็นนะครับ เม็ดมวลสารนี่จะเป็นเม็ดเคืองๆเลยนะครับสันนิษฐานน่าจะเป็นเนื้อก้นครกนะครับ สังเกตเห็นคราบ ยางรักนะครับ ยังหลงเหลือเจ้าของเก่านี่พยายามล้างเปิดพื้นผิวพระออกนะครับ เนื้อนี่ก็จะแกร่งเลยนะครับ ส่วนพิมพ์ทรงองค์พระนี่คมสันล่ำใหญ่ชัดเจนนะครับ สังเกตเห็นนะครับ ผม จะไม่บอกรายละเอียดอะไรมากนะครับ ให้ทุกท่านและผู้ติดตามนะครับ ผู้เยี่ยมชมก็ดีนะครับคิด วิเคราะห์และแยกแยะตามนะครับ ผมออกมาให้แนวทางนะครับ ให้องค์พระเป็นองค์ตัดสินนะครับ ท่านจะแยกแยะออกได้เองนะครับ ว่าพระผมแท้หรือพระผมของเลียนแบบนะครับ สังเกตเห็นนะครับสภาพความเป็นจริง จากองค์พระนะครับ ด้านข้าง สังเกตเห็นนะครับ ผมไล่เก็บรายละเอียดแบบช้าๆนะครับ อยากให้ทุกท่านคิด วิเคราะห์และแยกแยะตามเลยนะครับ สังเกตเห็นคราบยางรักนะครับ ฝังตัวแน่นอยู่เลยนะครับล้างไม่ออกนะครับ ด้านหลัง เม็ดมวลสาร จะผุดขึ้นมาจากเนื้อในขององค์พระนะครับพื้นผิวพระนี่ก็จะเปิดออกนะครับเนื้อหานี่ก็จะแกร่ง แก่ปูนเปลือกหอยสุกนะครับองค์นี้นะครับสังเกตเห็นนะครับ เนื้อก้นครกนะครับเม็ดมวลสารนี่เคืองๆโรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวเลยนะครับ ทางช่องเบญจวรรณเรานี้ต้องกราบขอบพระคุณนะครับ ผู้ติดตามและผู้เยี่ยมชมนะครับ ทุกคอมเมนต์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นติติงติเตียนหรือติชอบนะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับ ผมออกมาให้แนวทางนะครับ อยากให้ทุกท่านนะครับ คิด วิเคราะห์และแยกแยะตามนะครับ ส่วนท่านชอบทางไหนท่านต้องไปทางนั้นนะครับ เกตเห็นนะครับ มวลสารนี่เม็ดเคืองๆโรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิว ขององค์พระด้านหลังนะครับ เนื้อหานี่ก็จะฉ่ำ จะเหนอะจะหนึก จะนุ่มนวลตานะครับ ด้านข้างอีกด้านนะครับ เกตเห็นนะครับร่องรอยการยุบตัวบนพื้นผิวพระด้านข้างนะครับ รอยแตกรอยแยกนะครับ คราบน้ำรักนี่ยังฝังตัวแน่นอยู่ในหลืบอยู่ในร่องอยู่ในหลุมเลยนะครับ ด้านบนก็เช่นเดียวกันนะครับ สังเกตเห็นด้านบนนะครับ เม็ดมวลสารเม็ดเคืองๆโรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวเลยนะครับ ด้านข้างนะครับ อันนี้ด้านล่างนะครับ สังเกตเห็นนะครับ สภาพพื้นผิวพระด้านล่างนะครับ เนื้อหาจะฉ่ำจะแกร่งคล้ายๆกับหินอ่อนเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ ด้านหน้า เช่นเดียวกันนะครับ มีกลุ่มและบุคคล เอาของสนามออกมาเล่นนะครับ ผมย้ำอยู่ทุกคลิปนะครับ โลกโซเชียลของเราเปิดกว้างแล้วนะครับ ผมออกมาให้แนวทางเฉพาะผู้ติดตามและผู้เยี่ยมชมของผมนะครับ ผมไม่ได้พาดพิง บุคคลใดบุคคลหนึ่งนะครับ อยากให้ผู้ติดตามและผู้เยี่ยมชมนะครับ คิดวิเคราะห์และแยกแยะตามนะครับ ผมออกให้มาให้แนวทางนะครับ โลกโซเชียลเราเปิดกว้างแล้วนะครับ อย่าได้ต้องตกเป็นเหยื่อของกลุ่มและบุคคลเลยนะครับ ศึกษาให้ดีดูให้แม่นนะครับ ดูสภาพพื้นผิวตามหลักความเป็นธรรมชาติกาลเวลาจากองค์พระนะครับ โอเคนะครับ เรามาว่ากันแบบคร่าวๆนะครับ ขอให้ผู้ติดตามและผู้เยี่ยมชมทางช่องทาง YouTube นะครับ มีความสุขยามค่ำกับครอบครัวที่บ้าน ส่วนท่านใดนะครับกำลังเดินทางออกต่างจังหวัด หรือกำลังขับรถจากต่างจังหวัดเข้ากรุงเทพมหานครนะครับ ขอให้ทุกๆท่านเดินทางถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพทุกๆท่านนะครับ ค่ำนี้สวัสดีมีความสุขครับ